ไปนอนใส่
ใช่ค่ะ คนไม่เป็นอะไรก็ดี
ก็ไปนอนบ้านใคร
ฮะ คืออะไรคะ
เพื่อน
มาโคราชเมื่อไหร่ เอฟ ซี พี่บอยบอกหมดเลยจริงเหรอ บอกอะไรอ่ะ
เราไม่ได้นอนบ้านเลยนะ เรากลับไปนอนบ้านแล้วไง
กลับ
เออ
ก็กลับบ้านไง
เอาไม่ตอนแรกพี่แอนบอกว่าเก็บของมานอนคืนนึงไงเราก็เลยแบบว่า
ใครบอก
เจ้าตัวบอกว่าอาบน้ำมนต์แล้วก็นอนคืนหนึ่ง
ไม่ พี่บอกว่าให้เตรียมเสื้อผ้ามาเผื่ออาบน้ำมนต์
สื่อสาร ก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยปิดประตูดิมั่นใจได้ยังไงว่าเปิดประตูแล้วเพื่อนจะออกมา
อืมพ่อจะไปนอนขอนแก่นอ๋อแกบอกแล้วเหรอ
สรุปแล้วกลับกลับ
กลับสิคะ
คนอยากกลับอ่ะ
เจนผ่อนเสียงให้หน่อยไม่อัดเสียง
บ้านนอนบ้าน
ไม่ได้นอนนานเนาะ
จริง มีคนที่นอนยังก็นอนแป๊บเดียว
วันที่ยี่สิบเก้าเราเราเก็บบ้านกันไหม บ้านหลังนั้นอะ
ได้
เคลียร์บ้านกันไหม
ยี่สิบแปดอะไรยี่สิบแปดโมงหรือว่าต้องไปบ้าน
ยี่แปดพวกเจ้า
ต้องไปบ้าน
วิคลี่ไว้ทีนึงก่อนแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าเพราะว่ายี่สิบแปด
อ่า คือของอ่ะ ของอะไรที่มันเป็นของพี่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงมาใส่แบบ มันเป็นของพี่คือคือคือเก็บ ของของฝากอ่ะ
อืม
ที่เป็นพวกเสื้อผ้าอะไรอ่ะ เก็บไปก่อนเออ
ได้
ชุดก็ส่วนชุดเอาไปเก็บไว้ในห้องตอง ส่วนเสื้อผ้าเราอ่ะ เราเราเอาตะกร้าแยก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 ออกมาข้างนอกก่อน คือเคลียร์บ้านดูดฝุ่นดูดอะไรให้มันเรียบร้อย มัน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 รก
แต่ตุ้มเมื่อไรกับแอนมีมิดกันนะ
อืม แล้วอะไรที่มันเก็บทิ้งได้คือทิ้ง ทิ้งเลยไม่ต้องเก็บหรอกมันรก
เย่รู้สึกดีใจอะยังไม่ได้กิน
มันก็ไม่ได้มีอะไรนะอยู่ตรงนั้นอะแต่มันมันรกเพราะเสื้อผ้า
แล้วก็
แล้วก็ของพวกของกินน่ะอยู่ตรงโต๊ะตรงนั้นน่ะ ของใช้อะไรที่มันไม่ใช้ก็คือเอาทิ้งเลย
จุกจวกเลย
เก้าเก้า เก้า
อ่ะพี่แอนมา สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปไลฟ์ที่เพจอยู่ สามสิบเอ็ด เดี๋ยวพี่แอนจะไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วก็เตรียมตัวแต่งหน้า เสร็จก็คงจะไปไลฟ์ที่เพจ บ๊อบบี้ สามสี่ทุ่มวันนี้พี่ก๊อฟมา แต่ยังไม่เห็นสคริปต์ จริงๆสคริปต์เมื่อคืนก็ดีแต่ว่าพี่จะเปลี่ยนแค่เพลงหมอลำออก ให้มัน
สคริปต์สคริปต์เมื่อคืนมันมันสุด
วันนี้ขึ้นเที่ยงคืนค่ะ ก่อนจะถึงบ้านก็ประมาณตี สี่ห้านู่นแหละ เช้าพอดี พอดีกันกับไผ่
พอดีกับพวกข่อยนอน
พอดีกันกับแบบ
พอดีกับพวกข่อยนอนเวลานอน
ใช่จ้าเปิดร้านขนมไทยโอ้ย
ติดต่อเลโก้ต่อ
พ่อจะไลฟ์ ไลฟ์อะไรกันไลฟ์ในเพจไหนอะ
เชียงมันก็อยู่
แล้วเรามางานกี่โมง
สกลนครค่ะ
ที่บริเวณก็
ดูแลสุขภาพเช่นกันนะพรุ่งนี้ไปงานกฐินพี่โม ก็ไปได้นะพรุ่งนี้พี่แอนเป็นกรรมการประกวดหนุ่มคนโก้
ดูอีกีมันหลอนนะ
โน่จำได้
ทางวัดเยอะ
ใช่แล้วก็ร่วม ร่วมอยู่กับคุณโมเหมือนไปร่วมงานนั่นแหละเอาจริงๆคุณโมก็จ้าง อืมเขาขอคิวไว้ตั้งนานแล้ว
สองมือ
รีบซื้อบัตรเข้ากลุ่มแก้ไข ไลฟ์ในกลุ่มปิด อี พี สี่อ๋อไอที่เหมาเนี่ยใช่ไหม ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเป็นอะไรแต่ว่ายี่สิบเก้าพี่ว่า พี่น่าจะไปทำสามสิบว่าอยู่ที่ขอนแก่นใช่ไหมเราขึ้นสี่ทุ่มเออเออเออนัดนัดพี่เขาทำผม ผมจะติดตามทุกที่ที่อยู่ในกรุงเทพอ๋อ กรุงเทพ ได้ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า